สวัสดีค่ะสีแพรจากอีแตนเพชรสมบูรณ์ค่ะ วันนี้นะคะสีแพรก็มีอีกหนึ่งคลิปวิดีโอมาให้ทุกท่านได้ติดตามรับชมกันสำหรับหลายๆท่านที่กำลังติดตามรับชมผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเรา วันนี้นะคะสีแพรมีอีแตนอีกหนึ่งรุ่นค่ะ เป็นอีแตน4ล้อรุ่นใหญ่นะคะ ซึ่งเป็นรถที่จะเตรียมส่งมอบลูกค้า ในวันนี้นะคะ 26 พฤศจิกายน 2563 ขอบคุณลูกค้าคุณไกรราชงิมสันเทียลูกค้าของเราด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมสเปคและรายละเอียดคันนี้กันค่ะ อีแตน4ล้อรุ่นใหญ่คันนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาชมสเปคและรายละเอียดของตัวรถกันนะคะ คันนี้ก็จะเป็น โครงสร้างนะคะ ด้วยเหล็กคัสซีรางน้ำขนาด 5 นิ้วค่ะ ความสวยงามวันนี้มาพร้อมสีชมพูบานเย็นแบบนี้นะคะ ความชุดตกแต่งความสวยงามครบแบบนี้เลยค่ะ คันนี้ราคาอยู่ที่ 310,000 บาทนะคะ ในห้องโดยสารค่ะ พวงมาลัยจะเป็นแบบปรับระดับได้นะคะ4ระดับนะคะ ตรงนี้จะเป็น ในส่วนของการปรับระดับนะคะ ในห้องโดยสารชุดเกียร์ คันเกียร์คันสโลนะคะ ชุดแต่ไฟฟ้าค่ะ เดี๋ยวเรามาชมช่วงล่างกันนะคะ ระบบเบรกค่ะ คันนี้ก็จะเป็นเบรกลมแบบหม้อลมแบบซาลาเปาหม้อลม2ลูกนะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บรายละเอียดตัวสี ให้ลูกค้าอีกครั้งหนึ่งนะคะ ชุดเกียร์ค่ะ คันนี้ก็ จะเป็นเกียร์ Toyota BU นะคะ สโล Toyota 5L ค่ะ เหล็กลามไม้นะคะ แบบนี้ขนาด 5 นิ้ว ชุดแหนบนะคะ ความหนาแบบ 7 เซน เสริมหนาพิเศษให้นะคะ ชุดยางค่ะ คู่หลังจะเป็นยาง 825 ขอบ 16 ชุดเพลาจะเป็นเพลาอีซู110 แบบน็อตเพลาข้างนะคะ ยางคู่หน้าจะเป็นยาง 750 ขอบ 16 ค่ะ ขนาดกระบะนะคะ วันนี้จะเป็นกระบะอลูมิเนียมซึ่งมีความกว้างอยู่ที่ 1.80 เมตรนะคะ ความยาวรวมถึงที่นั่ง 3.50 เมตรความสูง 1.40 เมตรนะคะ ลูกค้าชอบความสวยงามแล้วก็ความสูงระดับนี้นะคะ วันนี้เป็นชุดตกแต่งค่ะ เป็นแต่ไฟฟ้าที่ต่อตรงกับระบบไฟฟ้าเลยนะคะ ยังมี ในส่วนของแต่หอยโข่ง คันนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะคะ ชุดเครื่องยนต์ค่ะเป็น ZT 155 นะคะ รุ่นที่มีแดดสตาร์ทติดที่ตัวเครื่อง ชุดตกแต่งความสวยงามแบบนี้ครบกับตัวรถเลยนะคะ ลูกค้าก็ขอมาเป็นบังหุ่นแบบ ดำล้วน เสริมความสวยงามไปด้วยดอกจันรอบๆนะคะ ด้านหลังนะคะ เป็น ฝาท้ายเป็นแบบอลูมิเนียมเลยนะคะ สัญญาณไฟเป็นระบบไฟแบบ LED ค่ะ การเลือกซื้อนะคะ ลูกค้าทุกท่านก็สามารถซื้อผ่านในระบบสินเชื่อธกส.ได้ทุกสาขาหรือว่า จะเป็นในส่วนของสินเชื่อสหกรณ์นะคะ รวมไปถึงการซื้อแบบเงินสดด้วยนะคะ หากท่านใดนะคะที่ต้องการสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้นะคะ ที่อีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราค่ะ เราเปิดบริการอยู่ที่อำเภอพระทองคำนะคะ จังหวัดนครราชสีมาหรือจะสะดวกสอบถามนะคะ เพื่อที่จะขอรายละเอียดของรถแต่ละรุ่นนะคะ ก็สามารถโทรมาสอบถามกันได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ 044006684 นะคะ 0910167281 นะคะ หรือว่า 0850271140 ทุกรุ่นนะคะ เรามีรายละเอียดแล้วก็คำแนะนำให้สำหรับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการอยากจะได้รถอีแตนไว้ใช้งานกันค่ะ ค่ะเป็นยังไงบ้างคะสำหรับ 1 คลิปวิดีโอนี้นะคะสำหรับอีแตน4ล้อรุ่นใหญ่คันนี้สิแพรก็คาดหวังว่าคงจะถูกอกถูกใจสำหรับหลายๆท่านที่กำลังติดตามผลงานของอีแตนเพชรบูรณ์ของเรายังไงวันนี้นะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม 1 คลิปวิดีโอนี้นะคะ อย่าลืมกด Subscribe นะคะที่ YouTube ให้ด้วยนะคะ จะได้ติดตามผลงานของอีแตนเพชรสมบูรณ์ของเราไปเรื่อยๆ วันนี้สีแพรและอีแตนเพชรสมบูรณ์ขอบคุณมากนะคะ กับการเข้ามาติดตามรับชม 1 คลิปวิดีโอนี้ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ